ข่าวร้ายนะ ตอนที่อยู่ก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ ทั้งนะหมดเลย มา เราก็จะมาดูเจ้าขาวบาดไหน มันมายังไง โอ้ จมูกบาดเลย โอ้ย
ตาบาด
โอ้ อยู่ทั้งวี่ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีไม่มีนะ หมาที่จะมาสู้เจ้าอ้วนเจ้าขาวได้ สุดท้ายแล้วนะ ก็ไม่อยู่แค่เสี้ยววินาทีก็ว่าได้นะ ก็ไม่ถึงนาที ผมออกไปปุ๊บก็เรียบร้อยเลยนะ หมามารุมเจ้าอ้วนเจ้าขาวแล้วก็นะที่เจ็บ โอ้ย คอกก็ยังทำไม่เสร็จเลย โดนไป นี่คือโดนไปสะโพกด้านหลัง สะโพกด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นรอยเขี้ยว แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นหมาของใคร ที่กล้ามาตรงนี้ เพราะว่าไม่เคยเห็นมานะ หมูทอนก็ไม่กล้าออกจากนี่เลย ก็ได้แม่ใส่ยาใส่อะไรให้นะ ก็เป็นแผลอยู่ข้างหลัง เจ้าขาวก็เป็นแผล เจ้านะอ้วน ว่ายังไงวะนักเลงโต ทำไมให้เขามาเหยียบถึงถิ่นได้วะ โอ้โห ขาบาดขาบวม เป็นยังไง นอน เออ ยังไงวะ เมื่อก่อนนี่คือไม่ให้ใครมาแบบรุกเขตตัวเองได้เลย มีแต่ไปหาเขา แต่ไม่รู้ ไปนำใครมาคู่อริเก่ามาหรือเปล่า โดนไป ใส่ยาให้ เพียง โอ้ย สามออย สามออยนั่นเนี่ย <laughs> ไม่โดน ที่เหลือก็โดนหมดเลยนะ ก็เหมือนจะสู้ไม่ได้ เจ้าอ้วนปล่อยอยู่ แต่เจ้าขาวล่ามโซ่ แล้วเขาก็เหมือนสู้ไม่ได้ เจ้าอ้วนก็เหมือนว่าไม่ไหว ถ้าตามจริงมันไม่อยู่หรอก แบบนี้สแลมมันไม่อยู่นะ มันก็จะออกได้เหมือนเดิม หรือว่ามันเข้าได้เหมือนเดิมที่มันมา แต่ผมแปลกใจที่ว่านะ มันไม่มีที่จะให้ผมเห็นเลยว่าบริเวณแถบนี้ระยะสายตาไม่มีหมาตั้งแต่ผมอยู่แต่ไหนแต่ไรมา ไม่เคยมี แต่หลังจากที่ผมไปนิดเดียวนะ ไปนิดเดียวโดยที่ว่าทุกครั้งก็เหมือนเอาเขาแบบเจ้าอ้วนจะเข้ากรงอัตโนมัติ เจ้าขาวเจ้าอ้วนก็จะนั่งหรือว่านอนผิงไฟอยู่ตรงนี้ แต่มันยังไม่มานะ ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็ให้รอให้เจ้าสี่ขาทั้งสามนะ หายดีเป็นปกติก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ก็เลี้ยงแบบให้เขาอยู่แล้วก็รักษาตัว ตอนนี้จะมีพ่อที่นอนเฝ้าอยู่ข้างในนะ ส่วนผมจะอยู่ตามต้นยางนะ